กิจกรรมเดินเทรล ไต่เลาะริมรั้ว สวนสัตว์เขาเขียวไปเรื่อยๆ ธรรมชาติยามเช้า ของเช้าวันเสาร์ที่ห้ามีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้ามา บรรยากาศเย็นสดชื่นดี นะครับ เพื่อนสมาชิกที่มาทั้งหมด สิบสี่ท่านอันนี้ happy สุดๆเลยมาทุกครั้ง happy ทุกครั้งเลยนะครับ
แต่เดินตรงเดินตรงนี้ไม่ต่ำกว่าสิบเที่ยวเลยเนาะ เดินตรงนี้เหมือนมาแต่ละที
<laughs> เปลี่ยนที่เดินออกกำลังกาย
กว่าสิบกว่า
เขาฉลากบ้างเขาเขียวบ้างเขาชมพู่
มีเยอะสุดก็มีตอนนั้นสิบเก้า
นะครับ ปั่นบ้างเดินบ้าง
แต่น่าจะมีเยอะกว่านี้ตอนที่
ก็
อุ้ยผมมาตอนนั้น
แล้วแต่โอกาส ของเรานัดกัน
ตอนตอนยุคแรกๆยุค
นะครับ happy สุดๆแล้ว
เจอเปล่า
ใส่เสื้อก่อนดีกว่า
ทั้งหมดทั้งมวลก็เพื่อ
จริงเปล่า
สุขภาพตัวเราเองนะครับ
ครั้งที่แล้วละมั้ง
ใส่ก่อนดีกว่า
กายแข็งแรงใจแข็งแรง
ฮะ ครั้งที่แล้วมันอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
สร้างสุขไปด้วยกัน
ผ่านตรงนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยถอดใหม่
มีเหรอ
ไปครับไป
มีหรือไม่มี
มีไม่มีเนี่ย
ลังแตนใช่ไหมข้างหน้ามีลังแตน อ๋อ อ่ะ ผ่านเลยครับผ่านเลยอ่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้ไปก่อน
ฮะ เฮ้ยระวังระวัง
อ้าวอาจารย์โสโดนไปตัวนึงแล้ว
ฮะ อ่ะ
เดี๋ยว
ยี่ใส่ละเอาใส่ต่อแตนยี่ใส่
เดี๋ยว
ฮะ อืม ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ
ซ้ายมือน่ะ
เอานะไม่เห็น
นั่นน่ะกองนั่นน่ะ
นั่นเหรอ
นะ
ดำๆอ่ะ
ไหน
เนี่ยไอ้ป๋าเนี่ยรังแตนน่ะ
นี่เหรอ
เออ
ดำๆนี่นะ
นั่นแหละนั่นแหละ
เฮ้ย จริงเหรอ นี่เหรอลังแตนเฮ้ยใช่เหรอ ไม่ใช่หรอก
ต่อยตาเลย
นา Channel ยังเห็นแบบ เป็นรังอะไรลุงปวกเออข้อมูลน่าเชื่อถือนะครับนาว Channel นะครับกูรูสายป่า
ก็เดินอ่ะ
อืม
มองบนต้นไม้ก็จะมีมันตกมา
อ่า
ไปชี้ดู
ครับผมครับผมครับผม
ดู
อ่ะ ไหนอ่ะ เห็นมีอะไรเลย ฮะ
เนี่ย
ฮะ
ใช่ปะ
ใช่ไหม
ดำๆอ่ะ
อ่ะ
เยอะ
อ๋อ
เห็นบ่อย มันเป็นปวก
อ่าอ่าโอ้
ปวกต้นไม้
หลอกกันได้ หลอกกันเห็นเห็น ไปครับไปสร้างสุขไปด้วยกัน บนเส้นทางสร้างสุขที่เป็น ธรรมชาติสุดๆเลย เลาะริมรั้ว
เห็นไหม
สวนสัตว์เขาเขียวไปเรื่อย อ๋อ หางปวกหางปวก ฮะ โอ้สดชื่นสดชื่น ยิ่งเข้ามาลึก เย็นสดชื่นอากาศนิ่งๆแต่มันเย็นใช้ได้ใช้ได้อยู่